เอ๊ะ ไอ้คนรับใช้เนี่ยมันหายหัวไปทางใดวะ มันมาโลบอกว่าเจ้านายกลับมาเนี่ย แทนที่มันจะออกมาดูแลมาต้อนรับ เสือกบ่เห็นหัวมันหีเนี่ย บักตีดเว้ย บักตีด บักหากินหัวมึง แบบนี้มันต้องมีการสั่งสอนกันซะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอ่ะ กูจะเอามึงดังหักเลย เอ๊ะกระบองไฟฟ้ากูอยู่ใส่วะ
เจ้านายครับ มีหยังเนาะครับเจ้านายครับ
มึงหาหัวไปใส่มาเนี่ย
เอาผมกับเขานอนนั่นแหล้วครับ
ฮะ มึงก็จะเข้านอนตะเวนแท้
เว้ยกับบ่เว้นละเนาะ มัน6 ทุ่มกว่าแล้วครับนี่
กูบ่ทันได้นอน มึงจะเฝ้านอนไปใส่ดอก มึงหูจะบอกว่าคนอายุ60 ปีนี่ คิดคำนวณออกมาแล้วมีเวลานอนอยู่ตั้ง20 ปี
เอาแม่นบ่ครับ
เออ มึงว่ามันเสียเวลาไปสำได้ ท่านที่เสีย20 ปีที่นอนน่ะมาทำงานหาเงิน นอนไปได้จังใดว่าจัง20 ปี มึงบ่ฮู้บอกว่ากูมานี่ ฮะ
โอ้ยผมบ่ฮู้เมื่อไหมครับเจ้านายครับ
อิหยังวะ เกิดมีขโมยเข้าบ้านเนี่ยมึงก็สิบ่รู้เรื่องตัวนี้
อันผมก็เห็นนายไปกินเลี้ยงเนาะ ก็นึกว่ามันสิบ่กลับไหมครับ
เอ้ย มึงเบาออกมาได้จังไหนวะบักติ๊ก มึงจังไดจังว่ากูสิบ่กลับเดี๋ยวนี้ มึงสิให้กูนอนอยู่งานเลี้ยงสันติ ฮะ บักติ๊ก
เว้ยก็บ่ล่ะครับ ผมก็นึกว่าแม่นนายสิไปนอนบ้านคุณนายซั่นดอก
ฮะ มานอนบ้านเจ้าของละเนาะ
แล้วคุณนายเพิ่นเป็นหยังคือบ่มาอยู่บ้านกับเจ้านายล่ะครับ
ไอ้ มึงอย่าเสือกมาถามเรื่องส่วนโตกูเว้ย มึงเสยๆไว้ กูมีเมียหลายคนเว้ย <laughs>
โอ้คือเก่งแต่ครับเจ้านายครับ อันมีจักคนล่ะครับ
เมียกูก็4-5 คนพอแล้ว กูว่าสิหาเพิ่มให้มันครบอาทิตย์อยู่นี่
โอ้
<laughs>
ที่สุดยอดเลยครับเจ้านายครับ
เขาเอิ้นมาคนมีของไว้ <laughs> บอกเคยมึงดอกบักติด
โอ้ยผมก็มีอยู่ครับของหัน
เฮ้ยของมันคนละอย่างเว้ย กูหมายถึงคนมีดีอยู่ในโตเว้ย <laughs> มึงมาถอดรองเท้าให้กูดูนี่ นั่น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  มึงอย่ายางเข้ามาเซื่อๆได้ มึงต้องข้านเข้ามาสันตัว แล้วบ่แม่นว่ามึงข้านเข้ามาแล้ว ตอนมึงสิกลับเนี่ยมึงสิย่างไปนะ ตอนไปเนี่ยมึงก็ต้องข้านไป บ่ต้องแซงกูสิยันดากมึงได้เนี่ย มันต้องมีนายมีบ่าวเว้ย มึงสิมาตีโตเสมอนายบ่ได้ได้ มึงต้องเข้าใจระบบระเบียบ กูมันเจ้ายศเจ้ายางเว้ย ถอดเกิบแล้วไปเซ็ตให้มันสะอาด ให้มันเอี่ยมอ่องเลย แล้วอยู่ทั้งสั้นเอามาเซ็ตให้มันหมดเกิบอ่ะ กระเป๋ามูนั่น เอามาเซ็ตมาถูให้มันเอี่ยมอ่องเลย
โอ้ยนายครับ เอาไปมื้ออื่นจะเฮ็ดบ่ได้บ่ครับ มันดึกแล้ว
เฮ้ย
ผมก็ง่วงนอนไหมครับ
นี่มึงกล้าขัดคำสั่งกูบ่ฮะ
โอ้ยก็บ่ละครับ ผมเห็นว่ามันดึกแล้วซั่นดอก
มึงจะเฝ้านอนไปไสเดี๋ยวนะ ฮะ เดี๋ยวมึงเจอหลังแหวนนะเว้ย มึงบ่ย่านบ่ดังหักอ่ะ ฮะ เอ้กระบองไฟฟ้ากูมันอยู่ไสวะ เดี๋ยวเหอะมึงเดี๋ยว มึงเกิดมาเป็นคนรับใช้ เพราะฉะนั้นคันกูสั่งอีหยังมึงก็ต้องเฮ็ด มีหน้าที่เฮ็ดมึงเฮ็ดไป เอาเช็ดตัวให้สะอาดนะเว้ย เมื่อเอิญจะได้ไปทำงาน
เว้ย นายเมาป่านนี้สิไปเฮ็ดงานไหวบ่ล่ะครับ
ไอ้บ่ไหวมันก็ต้องไหวละเว้ย ต้องไปตามหน้าที่ตัว งานมันก็บ่ได้หนักดอก ไปยกมือไหว้กันเจอๆเนาะ <laughs>
อันเจ้านายทำงานหลายตำแหน่งป่านนี้บ่เมื่อยบ่ล่ะครับ
โอ้ยมันสิเมื่อยหยังเดี๋ยวนี้
เลิกแล้วเนาะ เจ้านายมี2ตำแหน่ง3ตำแหน่งซั่นดอก
เฮ้ยมึงบ่ฮู้หยังมึงอย่าเว้าบักติด ไอ้2-3ตำแหน่งน่ะมันก็แค่มีชื่อกูซื่อๆ แต่ที่จริงแล้วกูบ่ได้ไปเฮ็ดงานดอก กูถ้ารับแต่เบี้ยเลี้ยงกับเงินเดือนเท่านั้นละเว้ย นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนมีของอ่ะ
เอาเฮ็ดจังซี่ก็เฮ็ดได้บ่ครับ
เฮ้ยแม่งสิเฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวนี้ มึงกับมึงตัวอย่างกูเตล่ะ กูใส่เส้นไว้ มึงสิฮู้ขี้ดังลิ้นหยังเดิม กูเฮ็ดงานอยู่หม่องเดียว แต่ว่ามีรายได้3ทางเว้ย <laughs>
เอาคือดีแล้วล่ะครับ
กูมี background เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เว้ย
เอา อันบ่ได้ไปทำงานก็ได้เงินเดือนบ่ครับเจ้านายครับ
โอ้ยก็ได้หันแล้วเว้ย คนมีเส้นมีสาย มึงน่ะสิแต่เก่าแล้ว มึงก็เลยบ่มีเส้นมีสาย
คือว่าจังซั่นล่ะครับนายครับ
ไม่ มึงสิแตกเก่าแล้วมึงก็บ่มีเส้นหันแล้ว แต่จะรับกูในก๋วยเตี๋ยวเลือเส้นง่ายเว้ย <laughs> บ่คือมึงดอกบักตีด
โอ้ยผมบ่ได้ซื้อติด เจ้านายก็ได้ แล้วแต่ผมบักติดเว้ย
ไหน ก็กูสิเอิ้นมึงว่าบักตีด ไม่ใช่เป็นหยังเด้อ
อะไรมันแปลว่าหยังล่ะครับนายครับ
บักตีดนี่มันเป็นคำเซ็นเซอร์เว้ย หมายถึงคำหยาบที่ต้องเซ็นเซอร์หันแล้ว <laughs> มันดีแล้วกูเอิ้นมึงบักตีดน่ะ กูเซ็นเซอร์ไว้ก่อน <laughs> คนเฮานี่ถ้าหูจักใส่เส้นใส่สาย ใส่หมู่ใส่พวกให้เป็นประโยชน์ มันก็จะเป็นผลดีต่อเจ้าของ หางานหาเงินมันก็หาง่าย แต่ถ้าคนเฮาบ่มีหมู่มีพวกบ่มีเส้นมีสาย มันก็สิบ่มีวันเติบโต มึงจำไว้โลบักติด <laughs> มึงเรียนจบอีหยังมาเดี๋ยวนี้มึงเคยได้มาเป็นผู้รับใช้วะฮะ
<laughs> โอ้ยผมบ่ได้เรียนจบสูงดอกครับเจ้านายครับ ผมน่ะเรียนบ่ดีแต่ว่าฐานะยากจนครับ
ฮะ อีหยังเกาะ มึงลองเว้าใหม่มึงกันนะ
อันผมเรียนบ่ดีแต่ว่าฐานะยากจนครับ
<laughs> บักปอบมึง เอออีหยังวะ มึงนี่เรียนบ่ดีเสือกแถมยากจนอีกนะ กูเคยได้ยินแต่ว่าเรียนดีฐานะยากจน แต่มึงได้เกิดมาจนแต่เสือกเรียนบ่ดีอีก โอ้ย กูก็บ่มีคำเสียเบ้าแล้วเว้ย กูก็แอบคิดอยู่ว่าพ่อแม่มึงเนี่ยสิเป็นคนมีหน้ามีตาบ่แม่นเต้
โอ้ยก็มีหน้าตาคือบ้านคือเมืองเขาเจ้าอยู่หั่นล่ะครับ อันแต่ว่าบ่มีเงินครับ
แล้วมึงเป็นหยังคือจนเนี่ยเอ้าให้กูถามมึงดู
เว้ยบ่มีเงินก็จนเท่านั้นล่ะครับ
ว้าย มันก็ตอบเถอะแต่ว่า บ่มีเงินก็จนวัดจี <laughs> มึงเอ้ยเนาะ เฮ้ยแต่มึงจนจังซี่มึงระวังโตมึงไว้เด้อ
เอา ระวังอีหยังล่ะครับ
มึงสิถูกตรวจสอบไปแล้ว
โอ้ย ตรวจสอบผมอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ก็มึงจนผิดปกติหั่นดิ
ว้าย โอ้ย โอ้ยบ่เคยได้ยินจักเทื่อหรอกครับเจ้านายครับ ตรวจสอบจนผิดปกติหั่น เห็นแต่รวดผิดปกติหั่นล่ะเพิ่นตรวจสอบหั่น
ไม่ก็บ่ฮู้แล้ว แล้วมึงเป็นหยังจังมาเป็นคนรับใช้ฮะ
โอ้ยผมก็บ่อยากเปลี่ยนดอกครับคนรับใช้หั่น แต่ว่าผมหางานบ่ทันได้ครับ วุฒิการศึกษาผมมันต่ำ
โอ้ย วุฒิการศึกษาต่ำ มันจะไปยากหยัง มึงอยากได้วุฒิสูงๆมึงก็หาเงินไปซื้อเอาสันตัว <laughs> 40,000 50,000ก็ได้แล้ว มึงบ่เห็นบ่โมกูหัน เป็นผู้หญิงซ้ำนะ มันใส่เส้นใส่สาย ใส่ผู้หลักผู้ใหญ่ ฝากโตเข้าไปทำงาน ทั้งที่อายุเกินก็ยังเข้าไปทำงานได้เนาะ
โอ้ที่มีข่าวอยู่ในทีวีเห็นบ่ครับ
เออนั่นแล้ว เป็นหมู่กับกูได้หัน เขาโรงเรียนสั้นเดียวกัน เห็นบ่มันก้าวหน้าในการงานนั่น ก็ย้อนมันใส่เส้นใส่สาย แม้แต่อายุเกินก็ยังเขาทำงานได้เนาะ มึงก็จำมาเป็นตัวอย่างที่ล่ะ แต่ว่าบ่มีผู้ใดกล้าไปตรวจสอบมันดอก แบกกาวมันง่ายเว้ย <laughs> ผู้ใดที่ไปกล้าเล่นงานมันอยู่หันเดี๋ยวนี้
แต่ว่าได้ข่าวตอนนี้ว่าอยู่ในคุกได้หรอครับ
อย่า เอา แม่นจะหมอ
เออ ติดคุกหลายมื้อแล้วครับ
อย่า หาเบาแล้วจ้ะเว้ย
เฮ้ยอีเลียนล่ะครับเจ้านายครับ เจ้านายบ่ได้เมืองข่าวบ่ครับ
เว้ย เอาบ่ได้เมืองแล้ว ผู้ใดที่ไปกล้าจับมันเดี๋ยวนี้ เส้นสายมันหลายๆเท่ไม่แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
เฮ้ยก็บ่ฮู้ล่ะครับ แต่ว่าตอนนี้ศาลบ่ให้ประกันตัวเลยไหมครับ
ว่า มาสร้างมาแต่นอกหิเนี่ย
ตอนนี้กำลังขุดประวัติตรวจสอบกันมานึ่งมาเนิดอยู่นี่
ว่า อย่าลามมาถึงกูนะเว้ย ว้าย ว้ายมันไกลบ้านได้มันก็ขันแต่หัวคำแต่วะ กูได้จับมันต้มซะบ้อง
เฮ้ยเจ้านายครับ มันบ่แม่นตะเวนดอก มันแจ้งแล้วครับเดี๋ยวนี้
ฮะ แจ้งแล้ววะเต
ครับตี 5แล้วครับ
โอ้ยหามึงเอ้ย มึงก็ส่วนกูคุยวะ โอ้ย งานวันเกิดหมู่นี่แม่งก็มีตัวมือ เลยได้เมาอยู่จังซี่แหละ ยังมันแม่มันเกิดได้เกิดดีหมู่ก็ได้ <laughs> ธรรมดาละวะคนหมู่พวกหลาย <laughs> หมู่หักหมู่แพงได้กินหยังก็คือทอดกัน ยังมันหลายกักหมู่หัน แต่ว่าย่ามกูบ่สบายนอนโรงพยาบาลน่ะ กูบ่เห็นแม่มันผู้ใดไปเยี่ยมกูจักคน เมื่อตาขึ้นก็เห็นแต่หมอ ไอ้หมู่หักหมู่แพงก็จักแม่นไปใส่เบิด <laughs> อ้าว เอาแม่งก็เว้าอยู่บ่เดียวบัดนี้ แล้วบักตีดมันหายหัวไปใส่วะ มันก็บ่มาต้อนรับกูด้นะ บักตีดเอ้ย โอ้ยมาฆ่ากินหัวมึง มึงอย่าให้กูเอิ้นมึงพอ3 เดือนนะ เนี่ยกูเอิ้นมึง2 เดือนแล้ว ถ้ากูได้เอิ้นมึงพอ3 เดือนนี่ เอิ้นอีกเทื่อนึงนี่มันจะเป็นเทื่อที่4เลยนะกูจะบอกให้ <laughs>
สวัสดีครับนายครับ
มึงหายหัวไปใส่มาวะ
เอาผมก็เฮ็ดงานอยู่หลังบ้านผมละครับ
มึงนี่มักหายหัวไปนะมึงนี่เนาะ เวลากูมาเนี่ยมึงต้องมาให้กูเห็นหน้าสะก่อนมึงสิเฮ็ดหยังก็ได้ มึงสิเป็นแสกยา แต่ว่าเวียกงานการสร้างในเฮือนในซ่านนี่ มึงต้องเฮ็ดให้มันแล้วเสร็จสิ้นเนื้อประดาโตสะก่อนมึงจังไป
ว้าย โอ้ยสินเนื้อปลาโตก็บ่เหลือหยังหรอกเนาะครับนายครับ
มึงเตรียมตัวไว้เมื่อแรงนี่กูจะพามึงไปตีกอล์ฟ
โอ้ได้ครับนายครับ
มึงเตรียมอาวุธให้ครบมือเลย
โอ้ย ไปเล่นกีฬาแนวใดคือสิเตรียมอาวุธล่ะครับนายครับ
เฮ้ยที่กูเว้าเดี๋ยวบ่ได้ไปเล่นกีฬาเว้ย
โอ้ นายคือว่าจะไปตีกอล์ฟซั่นครับ
เออก็ไปตีกอล์ฟนั่นละ แต่ว่าบ่ได้ไปตีลูกกอล์ฟในสนามเว้ย
เอา ไปตีกอล์ฟหยังสั่น
กูจะพามึงไปตีบักกอล์ฟ
ว้า โอ้ย เจ้านายสิพาไปตีคนบ่ครับ
เออ
ว้าย โอ้ยนายครับ เรื่องนักเลงนี่ผมบ่ถนัดอีหลีครับนายครับ
ไอ้ มึงกล้าขัดคำสั่งกูบ่เดี๋ยวนี้ฮะ กูสั่งหยังมึงต้องเฮ็ด มึงอย่ามากำแงกับกูนะ
ว้าย เฮ้ยกำแหงครับนายครับ
เออกำแหงกันละ มึงย่านบ่เนี่ยกระบองไฟฟ้าน่ะ กูบอกมึงหลายเทื่อแล้ว ว่ากูสั่งหยังเนี่ยมึงต้องเฮ็ดตาม
โอ้ยตีก็ผมก็นึกว่าสิไปเล่นกีฬาเนาะ
บักกอบน่ะมันเป็นศัตรูกับกู กูต้องไปเคลียร์กับมันจักหน่อยซะแล้ว <laughs>
อันเจ้านายก็มีศัตรูอยู่บ่ครับ
เออมีสิวะ ผู้ใดบ่มีศัตรูเดี๋ยวนี้ มนุษย์ทุกคนมีศัตรูหมดนั่นแหละ
ผมเห็นเจ้านายเป็นคนดีมีศีลธรรมสันดอก นึกว่าสิบ่มีศัตรูไหมครับ
<laughs> แม่นแล้ว กูนี่เป็นคนใจเซื่อมือสะอาด ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ทุจริต
ว้าย โอ้ยสุจริตกับว่าไงครับเจ้านายครับ
สุจริต ขณะกูไปทำบุญอยู่วัดนี่ กูก็ยังบ่ไปรับศีลอยู่เทิงศาลาเลย
เอามันเป็นหยังล่ะครับ
เฮ้ยกูก็ย่านมีความผิดทันแล้ว
เอารับศีลทั้งศาลาซื่อๆกับผิดบ่ครับนายครับ
เออสิวะ ถ้ากูขึ้นไปรับศีลเทิงศาลาเนี่ย มันก็จะมีความผิดฐานรับสินบน
ว้า
เพราะฉะนั้นแล้วข้าราชการน้ำดีคือกูนี่ ต้องบ่มีการรับสินบนไว้
เอาแล้วเจ้านายให้จังได๋ซั่นครับ
เอ้ยกูก็มานั่งรับศีลอยู่ใต้ตารางพี่แล้ว
ว้าย
<laughs> อันไหนมันเสี่ยงกูต้องระมัดระวัง <laughs>
โอ้ยนายก็ได้ รับศีลล่างก็มีบัดเนี่ย
ชีวิตกูเนี่ยอาจจะบ่มีความสุขทอนชีวิตมึงก็อาจจะเป็นไปได้ มึงมาตามมาอ่อนซ้อนกูดอก
เอาแล้วเจ้านายบ่มีความสุขติครับ
<laughs> เป็นคำถามที่ดีมาก แล้วมึงคิดว่าจังไดเอา กูเปิดโอกาสให้มึงแสดงความคิดเห็นเลย
โอ้ยผมว่าเจ้านายก็มีความสุขหั่นแหล้วครับ การงานก็ดีเงินทองก็หลาย ก็คือสิบ่มีทุกข์ดอกผมว่าหั่น
<laughs> มึงเอ้ย มึงบ่ฮู้อีหยังไอ้ตัวนี้เนาะบักตีด อันที่มึงมองเห็นอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นภาพลวงตา แต่ชีวิตของกูจริงๆแล้วมันเน่าเฟะ ดีอย่างหนึ่งก็เสียอย่างหนึ่งคนเฮา มันบ่มีผู้ใดสมบูรณ์แบบดอกเว้ย ชีวิตการงานของกูแม่งก็วุ่นวายยุ่งเหยิง มีแต่การชิงดีชิงเด่น จ้องแต่สิเอาเปรียบกัน
โอ้
เพราะว่าคนเฮาซุมื้อเนี่ยมันเกิดมาหลาย โอกาสมันก็เลยน้อยลง
<laughs>
เพราะฉะนั้นคนเฮาก็เลยเกิดการเห็นแก่โต มือไผเหย้าก็สาวได้สาวเอา เรื่องบ่ดีเรื่องซัวๆมันก็พากันซุกไว้ใต้พรม มึงแย่ก็เว้าหลาย
เอาแม่สบอนายครับ
ก็แม่นละเว้ย ที่คนเฮาน่ะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย มึงว่ากูมีข้อดีข้อเสียจังไดเอา มึงเว้ามาตรงๆเลย
เว้ยให้ผมบอกตรงๆบ่ครับ
เออ เว้ามาตรงๆเลย กูก็อยากรู้คือกันล่ะ
เอาข้อดีหรือข้อเสียก่อนล่ะครับ
เอาอันนั้นก็ได้เอามาโหลดจากอันนั่งหา
อันข้อดีเจ้านายนี่ก็คือ ข้อเสียบ่หลายครับ
<laughs> โอ้ขอเสียบ่หลาย
ครับ
เออใครแน่สะ แล้วข้อเสียของกูล่ะ
ข้อเสียของเจ้านายนี่ก็คือ อันบ่มีข้อดีเลยครับ
<laughs> โอ้ย ก็ว่ายังสั้นเดี๋ยวนี้
ก็เจ้านายว่าให้บอกความจริงเนาะ
หาเบ้าได้ตะเวย มันมีจักหน่อยแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ครับ
ว้า โอ้ยหามึงเอ้ย ว้าย มึงเว้าตรงเกินไปบ่นี่
เอาก็ผมบอกความจริงเนาะ
เอา บ่มีแกบ่มีจ้ะ